สวัสดีครับผมโอ้ใส่ทองเส้นเริ่มเทิมเลยวันนี้แม่
ฉีดเท่าไหร่นะ
ไม่รู้ครับเกินแสนน่าจะ
อ่าฉีดเป็นแสนอีกโอ้
ครับผม
เป็นไงครับเขาอยู่ๆยกห้าเขาทำเราแล้วเขาหยุดเลยตกใจไหม
เสียวุฒิเชิญทางนี้ด้วยครับผมอ่ะเชิญเชิญเชิญเสียวุฒิด้วย
ไม่ไม่ตกใจครับเพราะว่าชนะมาเยอะครับ
ชนะเยอะนะครับ
ชนะเยอะ
อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นก็บอกว่ายินดีด้วยครับกับชัยชนะในวันนี้ครับเสียวุฒิแล้วก็น้องเป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
นี่ก็ถือว่าคล่องตัวดีครับ ยกหนึ่งถึงสาม
อืมอืม ยกสุดท้ายที่เขาไม่เดินเนี่ยเราเรารู้สึกไงตอนนั้น
ไม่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 มีอะไรครับ เพราะว่าเราก็แลกกันตลอดครับ
อืมอืมตอนไอ้ในขนาดแรกกันเรามั่นใจ
ใช่ใช่เพราะว่า
เสวุฒิมั่นใจไหมครับ
ผมมั่นใจมันมันมั่นใจครับเพราะว่าผมถามว่าบอกเอ้ยน้องบอกกระดูกโน่นนี่นั่นเลยเราบอกน้องบอกไหวอยู่ได้ครับไม่มีปัญหา
จังหวะแรกจังหวะน้องทำออกอาวุธ ครับ
เราก็พยายามแก้เกมมาเต็มที่
ตอน
นั่นก็
น้องก็เก่ง น้องเพชรแสนแสบเก่งเก่งเก่งครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ก็ต้องวางเกมอย่างที่ผมบอกครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็แก้เกมกันมา
ครบยกนี่มั่นใจไหมครับเสวุฒิ
ผมมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจ
อืม
ผมว่าน้องน้องแก้เกมให้น้องแล้วก็น้องทำได้ครับ
ครับ วันนี้พิเศษส่วนตัวอาชีพน้องเท่าไหร่ครับวันนี้
ผมห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นว้าว นอกจากห้าหมื่นนี้รวมไปเสร็จประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
น่าจะแสนกว่า
แสนกว่าทะลุแสนเลย
ครับพี่เอกเมืองนนท์อีก
อ่าพี่เอกนนท์วันนี้มาไหมครับ
ไม่มาพี่เอกเมืองนนทองอีก
เชียร์อยู่ทางทีวี
ใช่ครับใช่
อ่ะมาที่น้องหน่อยครับ เป็นไงวันนี้ผ่านพ้นมาแล้ว
ดีใจมากครับผม
ดีใจมีแผลด้วยโดนอะไรครับตรงนี้
น่าจะสอง น่าจะ
ยกไหน
ยกไหนยกห้าไหม
จังหวะบวกครับ
ยกสามอืมอืมพอโดนศอกแล้วตกใจอะไรไหม
ยกสามยกสาม ไม่ครับไม่ตกใจเพราะว่าแตกไวอยู่แล้ว
เห็นเลือดไหมตอนนั้น อ๋อ ก็ปกติใช่ไหม
ไม่กลัวแล้วครับ
ยิ่งเห็นเลือดยิ่งบ้า
มามาเลยครับ
ประมาณนั้น พอใจผลงานมากน้อยแค่ไหนวันนี้น้อง
พอใจมากครับวันนี้ รู้สึกว่าฟิตมากครับ
ฟิตมาก เสี่ยวุฒิวันนี้ถึงขั้นต้องขับรถมาเชียร์มาให้กำลังใจเองเลยมีอะไรจะพูดกับเสี่ยวุฒิหน่อยไหมครับน้อง
ใช่ ให้ ก็ขอบคุณพี่วุฒิมากครับวันนี้ไฟต์นี้พี่วุฒิดูแลอย่างดีมากครับผม ทั้งอาหารการกินที่พักอะไรดูแลทุกอย่าง
อืม เมื่อกี้ฝั่งพระเจ้าแสงเขาดูเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาอืดถ้ามีโอกาสแก้มือเขาก็ก็โอเคเลย
บอกว่า
ได้ครับผม
ไม่มาชนกันอะไร
อ่าเขาบอกเราไม่เดินชนเราถอยอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ เราเรามีความเห็นยังไง
ก็ผมชนะอยู่
อ่ะเราชนะอยู่แล้ว
ใช่
เออเออก็ตามเกมตามแผน
ถ้าเขาอยากแก้มือได้ไหมครับ
ได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับ
น้ำหนักนี้เลย
น้ำหนัก
ได้ครับน้ำหนักร้อยสิบเก้าครับ
อ่ะสุดท้ายน้องชายฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ติดตามผลงานแล้วก็เชียร์เราแล้วมีความสุขในวันนี้หน่อยน้อง
ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เชียร์วันนี้ครับผม ปฏักเพชรวีเคเขาใหญ่ทำได้ครับผม
ครับผมยินดีกับน้องอาศิวุฒินิดนึงครับฝากแฟนมวยติดตามผลงานหน่อยครับพี่
ฝากติดตามของน้องค่ายบีเคเขาใหญ่ทุกคนด้วยนะครับ ผมทำมวย ผมเล่นที่อัดฉีดไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ผมอยากให้น้องได้
ครับ
ต่อยมวยก็รวยได้ ผมอยากให้เด็กๆทุกคนมีความตั้งใจครับ และ muaythai เรา มันจะเดินไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนตั้งใจครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายผมหรือค่ายไหน
ครับผม
ผมว่าทำมวยด้วยใจยังไงก็มีความสุขครับ
ครับผมยินดีด้วยกับชัยชนะวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับผมสมุทรวีเคเขาใหญ่ครับนี่แหละครับตัว
น้องชายยังไงไฟต์นี้
ก็มาดีครับ
เออ เข้าไม่ถึงเหมือนกันนะไฟไฟต์นี้เนี่ยเหมือนเราจะลืมหมัดไปหรือเปล่าอ่าทางนี้อยากฝากขอโทษใครบ้าง
ก็ขอโทษคนที่เต็มที่แล้วครับวันนี้ครับ
สี่ยกนี่เรามั่นใจเลยใช่ไหมครับ อะไรที่ทำให้มั่นใจครับว่าชนะแน่ครับ วันนี้ตอนตอนผ่านไปสี่
ก็เบียดไปเรื่อยครับ
เบียดไปเรื่อยๆลูกขยันลูกเดินใช่ไหมครับ ยกสุดท้ายตอนนั้นคิดยังไงครับถึงถึงพอแล้ว
ได้หนึ่งได้อาการด้วยครับ
อืมได้การในยกสี่ด้วย อืม เสียดายไหมครับ พอผลออกมาแบบนี้แล้ว ช่วงเวลาที่เหลือที่เราไม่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 ออกอาวุธ ถ้าถ้าเดินให้สุดคิดว่าเกมเป็นไง
น่าจะ
ยกสุดท้ายที่เหลือถ้าถ้าเราแบบเต็มที่เลยใส่หมดแม็กคิดว่าเป็นไง
น่าจะ
น่าจะชัดเจนกว่านี้เนาะ
ชัดเจนกว่านี้ครับ
มันจะได้ไม่คาใจแบบนี้ด้วยเนาะแม่เสียดายแทน วันนี้มีอาชีพไหมเนี่ยมีอาชีพไหมครับน้อง
ได้ยินแว่วๆเมื่อกี้ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
เสียดายเสียดาย
โอ้โหเสียดายแทนครับเสียดายแทน พอใจผลงานตัวเองไหมครับน้องวันนี้โดยรวมแล้วเพราะว่าครบยกเราก็ดูมั่นใจด้วย
ครับก็อืดนิดหน่อยครับมัน
อื่นนิดหน่อยเนาะน้ำหนักนี้เป็นไง
ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะ
แต่วันนี้ในช่วงชกเราเสียเปรียบเขาไปนิดนึง
ครับผม
อ่า อ่ะพี่แชมป์เดี๋ยวคุยกับพี่แชมป์นิดนึงพี่แชมป์ยังไงบ้างไฟต์นี้
ครับ
ก็มันเขามามามาสู้กับเราอะครับพอดีเขาหนีชิง
ครับ
ออกอาวุธชิงออกอาวุธก่อนเราครับผม
อืม
มันไม่มาแลก
ครับครับ
ครับผมเอาใหม่ครับ
เออปลาย ครับปลายยกห้าพี่แชมป์เมื่อกี้จังหวะน้องได้ศอกเด็กถ้ากัดฟันเด็พี่แชมป์ว่าพอไหม
ก็บอกไม่ครับ ก็พวกพักพวกทีมงานบอกว่าพอครับผมครับผม
คิดว่าอ่าว่าพอแล้ว
อืมทีมงานบอกว่าพอเราก็มั่นใจเหมือนกัน
มันก็ขัดกันก็เอาไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ
อ่าก็
อืมอืมอืมอ่ะครับฝากฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
ครับผม สู้ใหม่ครับ
วันนี้ผิดหวังไป
ก็ ขอโทษ FC ทุกท่านแล้วก็ที่ติดตามค่ายมวยสจรวนนะครับผม เดี๋ยวเด็กเอาใหม่ครับผมแพ้ไม่เป็นไรครับสู้ใหม่ครับผม
อืมก็ถือว่าชนะมาหลายไฟต์วันนี้ก็ให้
สถิติกี่ไฟต์แล้วอันนี้
กี่ไฟต์ติดต่อกันครับก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ห้าไฟต์ครับผม
ห้าไฟต์
ห้าไฟต์
ครับไฟต์นี้มาแพ้ครับ
ติดต่อกัน
เริ่มใหม่
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เอาใหม่ครับแก้มือครับผม
แก้มือได้
ครับสู้ๆครับ
อ่าครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ผมเป็นกำลังใจให้ครับอ่านะครับเสี่ยแชมป์ครับ.